Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Astagfirullahaladzim.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Hei, astag, astagfirullah. Hei, hei, astagfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ก่อนชมคลิปนี้แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้พวกเราได้นำคลิปผีหลอกอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะรับชมคลิปนี้แค่ความบันเทิงนะครับ เอาละเรามาเริ่มคลิปผีหลอกในวันนี้กันเลยครับคลิปนี้ดูเหมือนว่าชายคนหนึ่งนะครับกำลังไลฟ์สดเจอเข้ากับบางสิ่งที่น่ากลัว เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เป็นผีเปรตหรือเปล่าครับแบบนี้มันเกือบจะเหยียบร่างชายดังกล่าวนะครับ โชคดีที่เขาวิ่งหนีได้ทัน จะหากโดนเหยียบไม่รู้จะตายหรือเปล่านะครับน่ากลัวเลยทีเดียวครับ ไม่รู้เป็นผีเปรตจริงๆหรือเปล่านะครับ แบบนี้คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นคลิปที่ชาวบ้านเจอผีโพคองจริงๆครับ ที่ร้อนก็คือพวกเขาจอดรถลงมาดู ปรากฏว่าผีตนนั้นกระโดดหายวับไปเลยต่อหน้าต่อตาแน่นอนแหละครับ คนกลุ่มนี้วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางด้วยความตกใจ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับลองสังเกตดูดีๆนะครับ ว่ากันว่าเป็นผีจริงนะครับคลิปนี้
Wa inna lillahi wa inna ilaihi
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
inna lillahi
La ilaha illallah.
inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ayolah, yo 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 yo. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim.
Subhanallah. Kok dia bisa bangkit kayak astagfirullah, conol conol,
Innalillahi, innalillahi,
conol conol.
innalillahi. Ayo yo, ba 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 ba.
Iya, ya Allah. Conol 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 conol.
Cepat cepat. Cepat cepat ya.
เรื่องราวนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่คนในบ้านแอบถ่าย เมื่อพวกเขาเปิดดูถึงกับตกใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่น่าหวาดกลัว แอดว่าเป็นผีนะครับแบบนี้ ร้อนมากเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าเกิดขึ้นที่บ้านเราครับ โดยเป็นเรื่องราวที่ชายคนหนึ่งเจอเข้าบนถนนแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าป่าเซลงพัน ซึ่งแอดไม่รู้อยู่ในจังหวัดอะไรนะครับ สิ่งที่เขาเจอคือร่างคนคนหนึ่งครับ ที่ดูน่ากลัวโบกไม้โบกมือถ้าเป็นเพื่อนๆจะหยุดรถหรือเปล่าครับ แอดว่าขับหนีดีกว่านะครับ เพราะหากเป็นผีขึ้นมา งานเข้านะครับ แบบนี้
Hei, Astag, astagfirullah. Hei, hei.
คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่นักล่าท้าผีชาวอินโดนีเซียที่ป่ารกทึบแห่งหนึ่ง ยามค่ำคืน จนกระทั่งมีบางสิ่งบางอย่างลากตัวทีมงาน จนคนถ่ายคลิปถึงกับตกใจ ชายคนนั้นตะเกียกตะกายจนหลุดออกมาได้จากบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว เพื่อนๆลองสังเกตดูครับเป็นผีหรือเปล่าครับ
Hei,
แบบนี้
Astag, astagfirullah. Hei, hei. Astagfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Astagfirullah.
ไม่รู้เป็นการจัดฉากหรือเปล่านะครับ
Astagfirullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kowe penunggu kene. Hah? Kowe. Pemirsa, inilah sosok. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe kudu musnah saka kene. Iki maksamu. Ilah. Musnah. Kowe kudu musnah.
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปทำพิธีกรรมเรียกผี โดยใช้เครื่องเซ่นไหว้แบบวิธีโบราณ เพื่อนสังเกตเห็นหรือเปล่าครับ ราวกับผ้าห่อศพ ที่ค่อยๆลอยเข้ามา โดยเขาบอกว่า สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เป็นผีโพคองครับหรือโพจอง มันลอยให้เห็นอยู่พักใหญ่ครับ ก่อนจะลอยหายไปอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว เรื่องราวน่ากลัวนี้นะครับ ตามรายงานก็คือช่วงเวลากลางดึกครับ คนในบ้านได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างชนเข้ากับกำแพงภายในบ้าน เสียงปริศนาที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกเขานะครับจึงเปิดดูคลิปจากกล้องวงจรปิดจนได้รู้ความจริงที่แท้จักรยานเคลื่อนที่ไปเองครับ ทำเอาหลอนกันทั้งบ้านครับเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ที่ทีมงานแอดได้รวบรวมมาหวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้แอ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
Innalillahi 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 wa inna ilaihi raji'un. Ayolah, yuk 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 yuk.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. La ilaha illallah.